มื้อนี้เป็นวันหยุดของหลายๆคน บางคนก็ไปเที่ยวกับครอบครัว เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ หลายๆคนไปเที่ยวใดกันแด่ครับ มื้อนี้แอดอยากแนะนำร้านกาแฟจักสองร้านที่อยู่ในสว่างแดนดิน แอดสิพาไปมื้อนี้นั่นก็คือ ร้านกาแฟไบเกอร์ที่อยู่ในสว่างแดนดิน แล้วก็สิออกไปชิมกาแฟทางแก้วขวัญคาเฟ่นำ ตอนนี้เราวนรถอยู่ในสว่างแดนดินก่อน เมืองสว่างแดนดิน หาที่จอดรถตั้งหลักก่อน เลาะเบิ่งเมืองก่อน เมืองสว่างแดนดินเป็นจั่งใดแด่ มื้อนี้เป็นวันหยุดของหลายๆคน บางคนก็บ่ได้หยุด บางคนก็อยู่ไกลอยู่ไกล บางคนก็อยู่บ้าน บางคนก็ไปอยู่งานไกลๆพู้น ฟ้าวหาเงินหาคำว่าซั่นว่า หยุดบ่ได้ดอกช่วงนี้เพราะว่าหนี้สินยังหลายอยู่ว่าซั่นว่า ยังเก็บกำเรื่อยๆอยู่ว่าซั่นว่า ลูกเต้าพ่อแม่อยู่ทางบ้านฟ้าวใช้เงินอยู่ว่าซั่นว่า นั่นก็คือไบเกอร์คาเฟ่เป็นร้านสองสองกาแฟสองสองไบเกอร์สองสองนั่นแหละในร้านก็ตกแต่งเรียบง่ายสบายสบายเหมาะสำหรับคนพักผ่อนหย่อนใจวันหยุดเสาร์อาทิตย์บ่อยากไปไกลเส้นระหว่างอุดรธานีสกลนครถ้าออกมาจากเมืองสว่างแดนดินออกมาประมาณสองกิโลอยู่ซ้ายมือทางไปอุดรธานีก็สิพ้อร้านกาแฟกาแฟร้านนี้รสชาติถือว่าใช้ได้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะเด้อร้านนี้บอกได้คำเดียวว่าแซ่บแอดการันตีเลย ต่อมาน่ะก็คือแก้วขวัญคาเฟ่อยู่ในสว่างแดนดินอีกคือกัน แก้วขวัญคาเฟ่เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่แล้วก็มีสวนสัตว์นำเด้อผู้ใดบ่เคยมาก็อยากให้มามาแล้วสิติดใจซั่นเด้แอดบอกได้คำเดียวว่ามาตรงนี้แล้วได้ครบทุกรสชาติเป็นกึ่งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่มีสวนสัตว์นำซั่นเด้ผู้ใดอยากไปอยากมาพาลูกพาเต้าพาหลานมาเบิ่งเด้อตอนนี้เพิ่นว่ามีมีฮอดจระเข้โอ้ยบ่แม่นสิงโตนำก็มีเด้อเพิ่นว่าเอามาใหม่ว่าซั่นว่าบ่ว่าสิเป็นพวกงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆห้องรับรองต่างๆก็มีคือกันเด้อแอดมาบ่อยแล้วรู้สึกว่าประทับใจเพราะว่าเป็นคาเฟ่กึ่งร้านอาหารกาแฟอยู่นี่ก็อร่อยอร่อยรสชาติให้เป็นที่หนึ่งเลยบ่ว่าสิเป็นพวกกาแฟอาหารก็คือกันอาหารก็สุดยอด ผู้ใดอยากไปอยากมาพิมพ์หน้า Google ว่าแก้วขวัญคาเฟ่สว่างแดนดินก็สิขึ้นมาเลยเด้อหนังท้องตึงหนังตาย่อนเอากาแฟตบท้ายเข้าไปพี่น้องเอ้ยโลกเปิดซันเด้ผู้ใดเคยไปเคยมาเลยครับผู้ใดบ่ทันได้เคยมาลองเม่นมาเบิ่งได้เด้อว่าเคยมาแล้วรู้สึกจังใดแด่ที่หรือว่าหลายๆคนอยากสิมาช่วงนี้บรรยากาศดีคักมาวันปกติก็สิเงียบจักหน่อยว่ามันเป็นบรรยากาศที่เป็นคาเฟ่อยู่กลางทุ่งนานั่นนะบรรยากาศมันดีคักอีหลีอีหลอซันเด้ถ้ามาเสาร์อาทิตย์คนก็สิหลายแด่จักหน่อยเพราะว่าเต่าเราอ่อนหยุดโรงเรียนนั่นนะเต็มอยู่บริเวณนี้ล่ะน่าเชื่อว่าสิมีสวนสัตว์ย่อมๆอยู่ทางสกลนครบ้านเฮาผู้ใดอยากไปอยากอยากมาเบิ่งสัตว์หรือว่าขี่เต่าหาถ่ายรูปก็ได้คือกันเด้อมุมถ่ายรูปต่างๆหลายคักอีหลีอีหลอบ่ว่าสิมาเป็นครูหรือว่ามากับครอบครัวหรือว่าสิมาเป็นหมู่คณะสัตว์ก็สิมีหลากหลายบ่ว่าสิเป็นพวกนกต่างๆงูก็มีคือกันเด้อแกะพวกแพะก็มีคือกันจอเทศบรรยายบ่เบิดให้มาลองเองซั่นเด้ผู้ใดอยากมาตามแอดมาเลยเด้อพิมพ์หน้า
ก็ลอง มา ช่วง เพราะว่า มันดี บรร เด็ก สิมา บ่ มา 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 นกกัน
Google มาแก้วขวัญคาเฟ่ก็ได้คือกัน เบิ่งมาถึงจุดนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเด้อ